สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญมณีสารการนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส พี Food Shop ค่ะ ธุรกิจของ เอส พี Food Shop ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันธุรกิจของเราเป็นธุรกิจชิ้นส่วนเนื้อสัตว์ เป็นศูนย์รวมเนื้อสัตว์หลักๆ จะเป็นชิ้นส่วนสุกร ชิ้นส่วนไก่ แล้วก็อาหารสด อาหารแช่แข็ง อาหารทะเลนะคะ เป็นครัวของคนในท้องถิ่น กลุ่มลูกค้าของเราคือบุคคลทั่วไปหน่วยงานราชการ ร้านค้าขนาดย่อย ซึ่งในชุมชนหรือในเขตพื้นที่เราค่อนข้างจะมีร้านค้าที่เป็นกลุ่มรายย่อยๆอ่ะค่อนข้างเยอะ และอีกกลุ่มก็คือผู้ประกอบการที่เขาไปดีลกับโรงเรียนหรือหน่วยงานราชการที่เขาจะมารับสินค้าจากเรา และบุคคลทั่วไป หรือแม้กระทั่งศูนย์เด็กที่ต้องมารับสินค้าที่ เอส พี เราไปประกอบอาหาร เพราะร้านเราค่อนข้างสดสะอาดมีมาตรฐานให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริโภค ซึ่งกรณีนี้ความความแข็งแรงของของ เอส พี Shop เรามีบริษัทแม่ที่เป็นโรงงานโดยตรงได้เปรียบมากกว่าคู่แข่งที่อยู่ในชุมชนถึงเขาจะเป็นแบรนด์ใหญ่ก็ตามการขนส่งหรือการเคลื่อนย้ายของเขามันจะกลายเป็นหมูแข็งกับเป็นหมูฟิตเยือกแข็ง แต่กรณีของเราเขาเรียกว่าเป็นหมูสด จุดอ่อนก็คือ demand supply ขึ้นของธุรกิจนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าโรคระบาดที่เราไม่สามารถควบคุมได้การเลี้ยงของสุกรก็ค่อนข้างจะเลี้ยงยากเพราะอุณหภูมิค่อนข้างจะหมูเขาค่อนข้างจะเติบโตช้า เจอเป็นโรคระบาดของสุกรก็คือ เอ เอส เอฟ และก็เรื่องของราคารอบ สิบ ปีเราไม่เคยเจอราคาหมูที่สูงขนาดนี้ มันก็เลยกลายเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของพี่เลยก็ว่าได้ในการทำธุรกิจ เพราะถือว่ามันคือประสบการณ์ ถ้าไม่เกิดปัญหานี้มันก็จะไม่เกิดโอกาสและไม่รู้วิธีแก้ปัญหา รองรับได้เขียนแก้ปัญหาไว้อย่างที่พี่บอกว่าธุรกิจ เอส พี ของพี่พี่ไม่ต้องการให้เป็นธุรกิจครอบครัว พี่ต้องการให้เป็นธุรกิจที่หนึ่งผู้ร่วมทุนหรือ partner เขามีความโปร่งใสสอง พนักงานเขาต้องทำงานแล้วเขาไม่มีความสุขในการทำงาน เขามีความยั่งยืนในการทำงาน สาม ผู้บริโภคเมื่อมาซื้อสินค้าจาก เอส พี เขาต้องมั่นใจและเชื่อมั่นว่า เอส พี คัดสรรสินค้าหรือเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพเป็นศูนย์รวมเนื้อสัตว์ที่เป็นมาตรฐานในชุมชนไม่ได้ด้อยไปกว่าชุมชนอื่นค่ะ ต้องการเงินทุนอยู่ที่ สาม ล้านบาทระยะเวลาลงทุนอยู่ที่ เก้า เดือน เอส พี ตั้งใจของเราเนี่ยคือครัวของครัวชุมชน ถึงมีโรคระบาด ถึงมีสงคราม ถึงเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็ยังคงต้องทาน ซึ่งเราปิดช็อปไม่ได้เลย เราก็เลยจัดตารางในการบริหารว่าเปิดเวลาเพื่อรองรับลูกค้า ซึ่งเขายังคงต้องมาซื้อสินค้าช็อป ยังไม่ซื้อหมูยังมาซื้อไก่ เพราะเขายังต้องทาน เขาเป็นโควิดจริง แต่โควิดต้องต้องทานต้องทานหมู เรารองรับแล้วเราเสียค่าใช้จ่ายในการเซ็ตคนหรือคลีนทุกชั่วโมงเพื่อไม่ปิดร้านเพื่อลองช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งลูกค้าเราเองก็ดีซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนั้นค่อนข้างสูงมากเพื่อร้านเรายังดำเนินธุรกิจต่อไปแต่ค่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดการตรงนั้นค่อนข้างสูงกำไรก็เลยกลายเป็นกึ่งจะขาดทุนเลยแหละแต่ยอดขายยังยังสูงมากและเราช่วงนั้นมันเป็นราคาหมูค่อนข้างแพงมากเราก็ยังช่วยผู้ประกอบการอีกทางเราก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ากับธงฟ้าซึ่งธงฟ้าตอนนั้นเป็นนโยบายของรัฐบาลเพราะทางนโยบายรัฐบาลก็ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เลยขอมาว่า เอส พี เข้าร่วมโครงการไหมขายหมูช่วยธงฟ้าเพื่อขายต่ำกว่าต้นทุนช่วยทางนี้ทาง เอส พี ก็อยากจะขอโอกาสกับนักนักลงทุนและผู้ร่วมทุนที่มองเห็นถึงศักยภาพของ เอส พี และอยากให้โอกาสที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการระดมทุนในครั้งนี้เพื่อจะอย่างน้อยๆเจตนาของพี่อันต้องการให้ เอส พี คือครัวของคนในชุมชนในชุมชนคนในท้องถิ่นคนอีสานได้มีอาหารที่ไม่ได้ด้อยมาตรฐานไปกว่าคนในชุมชนเมืองมีราคาที่จับต้องได้ไม่เป็นราคาที่ ในค่าครองชีพในยุคสมัยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราสามารถขายสินค้าดีมีคุณภาพและราคาที่ผู้ประกอบการเข้าไปต่อได้ทำให้ผู้ประกอบการที่มาซื้อสินค้ากับเราเข้าไปต่อได้ กลุ่มลูกค้าที่เขาซื้อไปประกอบอาหารมีมีมีวัตถุดิบที่มีมาตรฐานและไปต่อได้กลุ่มโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่เด็กเขาเป็นกำลังของชาติมาซื้ออาหารผู้ประกอบการไปปรุงอาหารให้นักเรียนซึ่งอาจจะไม่ถูกกดขี่ถือไม่ต้องไปเอาอาหารที่กลุ่มเป็นอาหารหมูกล่องซึ่งเป็นมาจากแหล่งที่มาก็ไม่ชัดเจนเหมือนข่าวระบาดหนักๆช่วงปีที่แล้วซึ่งเราเป็นสินค้าที่มีแหล่งที่มาชัดเจน มีโรงเชือดที่ชัดเจนซึ่งควบคุมและก็จ่ายภาษีชัดเจน จ้างพนักงานที่เป็นทีมงานที่เขาตั้งใจทำงานเพื่อบริการผู้บริโภคและใส่ใจธุรกิจต่อไปก็อยากให้ทางนักลงทุนเห็นโอกาสในครั้งนี้และก็ขอแต่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลทุกธุรกิจมันก็มีความเสี่ยงทาง เอส พี เราก็มีความเสี่ยงแต่ด้วยความเสี่ยงนั้นมันก็ถือว่าเป็นวิกฤตและเป็นโอกาสพร้อมกันเพราะเราได้เรียนรู้กับสิ่งนี้เกิดขึ้นระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นเราก็สามารถเราน่าจะรองรับวิกฤตหรือที่มันเกิดขึ้นก็เรื่องของราคาเพราะพี่ก็ยังมั่นใจว่า ผู้บริโภคจะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะคัดสรรหรือเลือกซื้อสินค้าที่มีมาตรฐานไปบริโภคเพราะพี่มองว่าผู้บริโภคณปัจจุบันเขามองเล็งเห็นเรื่องสุขภาพเป็นที่ตั้ง มากกว่าค่ะ การลงทุนก็คือมีความเสี่ยง ก็ขอให้ท่านทุกท่านพิจารณากับสิ่งที่ เอส พี ได้เสนอไป และก็เอกสารในบางอย่างก็ผ่านทางดีมเราสามารถตรวจสอบได้หมดว่าเอกสารไม่ว่าจะเป็นงบการเงิน หรือการบริหารจัดการที่เรากระทำเพื่อต้องการให้เติบโตเพื่อนำมาสู่ความยั่งยืนของอาหาร และก็ความยั่งยืนของคนในชุมชน เพื่อจะมีอาหารที่มีมาตรฐาน และก็มีงานที่มั่นคงค่ะ เพราะ เอส พี มากกว่าร้านค้า เอส พี มากกว่าคำว่าขายชิ้นส่วนหมู เอส พี ครัวครัวของทุกคนในชุมชน และ เอส พี คือแหล่งสร้างงานและสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน ขอบคุณค่ะ